ขามนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องบ้านเฮามาเที่ยวน้ำตกเด้อจ้า จะเก็บวิวสวยๆไปฝากเด้อค่ะเด้ออุ้ยดูหินดูหิน โอ้ย เนี่ยนะคะเถาวัลย์เขาจะขึ้นตามพลานหินนะคะ เสียงน้ำตก เสียงที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด หลายปีแล้วไม่เคยมาเที่ยว ดูเด็กๆ ยืนชมแม่น้ำค่ะ แม่น้ำอะไรอะไรนะไม่ใช่แม่น้ำค่ะ เป็นน้ำตกที่มันตกลงมาจากหน้าผาหรือว่าภูเขานั่นเองนะคะ โอ้เดี๋ยวพาชม เดี๋ยวพาชม สวยไหมคะ บรรยากาศจะเป็นธรรมชาติมากเลยจ้าน้องสวยที่เฮ็ดคลิปยาวให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อคลิปยาวสามนาที <laughs> น่าจะได้นะ น่าจะได้ เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นเลยค่ะ ตรงนั้นจะสวย สวยงามมาก กล้องอาจจะสั่นแน่เด้อจ้าเด้อกล้องอาจจะนั่น เนี่ย ดูคนเดินมาบ่อยนะคะ หินเลยเป็นสีแดง <laughs> อ่าก็ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เนาะเพราะมันเป็นหินแบบหินทรายเนาะค่ะ ว้าวนะคะ เสียงน้ำตกไหลซาซา บรรยากาศก็สวยนะคะ นี่บรรยากาศแบบสวยงามมากนะคะเห็นน้ำไหล ก็มีจุดชมวิวเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้ำนาคา เดี๋ยวเราค่อยไปกันเนาะตอนนี้มาที่น้ำตกตาดขามก่อนอุ้ยดอกไม้สวยจังเลยสายตา ดูดูว้าว เจอจุดชมวิวที่สวยแล้วนะคะ อ่า นะคะ ยังมียังมีที่ขึ้นไปอีกนะคะ ที่ขึ้นไปดูน้ำตกข้างบนนะคะ จะมีสะพาน ไม่ใช่สะพานเนาะเป็นบันไดหลานสาวหลานสาว มุมมุมนี้มุมหากินใช่ไหมลูก <laughs> เออเนี่ยมันจะมีบันไดขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ จุดชมวิวจะเยอะมากเลยนะคะ วันนี้น้องสวยที่เอาวิวธรรมชาติมาฝากนะจ้า ได้ยินเสียงน้ำตกได้เห็นธรรมชาติ สวยปะคะ ว้าว นี่แหละค่ะนะคะ เวลาทำงานเราก็ทำเวลาพักผ่อนเราก็ต้องพักเนาะนี่แหละคือวิวธรรมชาตินะคะเดี๋ยวบ้านน้องสวยจะมีที่ท่องเที่ยวหลายคือกันเด้เคยไปเที่ยวแต่ทางอื่นนะจ๊ะเนาะมาเที่ยวบ้านเจ้าของเนี่ย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวน้องสวยจะมีอ่าช็อตเด็ดๆภาพสวยๆให้ดูอีกนะคะ